แบบนี้มันก็เห็นแต่ตีนภูเขา ไปยามเบ็ดกันแล้วแบบนี้ นะเพื่อนละหมาน <laughs> โอ้หวังอยู่บ่ เอ๊ะมีแม่น้ำแห้งมาแล้วบ่
มันก็ยานนี่นะ
<laughs> โอ้ย
ยานจะนำแห้ง
เอ็มค่อยว่าอยู่ซื่อ
ยานจะนำแห้งอย่างนี้บอกว่าว่าบอกว่าบอกว่าว่า ที่เจ้าไปเจออันโตหลังจากฝนตกบอกเออ โอ้ย ยานเม็ดอยู่จึงยังอยู่ถึงฟ้า
เออ
มันบอก
เอ็มค่อยว่าเออเสื้อจำน้ำ
ยานเบ็ดอยู่ถึงฟ้าอยู่มัน
ยานอยู่
โอ้น้ำป่ากันแนวนี้นะเขาต้อง กางเต็นท์นอนผมมันดี
เออ เขาเข้าไป
ขึ้น ขึ้นเขาเรียกว่า
เขาเข้าไปเที่ยวอยู่
ฮะ
เขาเข้าไปเที่ยวอยู่
ไปแล้วไปนอกกลางเต็นท์ที่คนว่าง
นะ
เดี๋ยวกันมาก่อนไปเออน้องวิวมันมักไป มันเรียกไปนั่นนะเห็นบ่
ไป ไปไปบ่ไป
เห็นบ่เห็นบอกว่า บ้านเฮาเนี่ยมีอะไรดีๆมากมายเลย
เออไปบ่ไป
อืม มองท่องเที่ยวก็ได้ฮะ
ไปบ่ไปตก ไปตกเบ็ดกินนี่
ที่อื่นเขาก็มีฮะ
มื้ออื่นมื้อบ่
ยังยังไม่ได้มือมืออยู่เอสเผย
ว่า
บ้านที่เล็กเธอมันแล้วอยู่วันนี้
ไม่ก็ไม่ได้ไปเบิ่งก็ไป ไปเบิ่ง
โอ้ตอนนี้เขาปิด
ปีแหละ
ปิดซ่อมเขาปิดปรับปรุง
บ่
เออน้องมิวไปเบิ่งเขาเขาปิดเพราะ มันว่าที่เฮาไปอยู่เมื่อวาน
ไปเบิ่งแหละ
เออผ่านมามันเบิ่งตั้งแต่มือมาพุ่น
บ่ เขาเขาซ่อมมันนั่นอันนี้บ่
นะ
เขาซ่อมทางบ่
เขาเขาปรับปรุงข้างในน่ะมา
อ๋อ
เขาปิดปรับปรุง มันยังเบิ่งเออพวกนักท่องเที่ยวมาแต่ไก่เขายังมาได้
เออมาแล้ว
ครับเก่งมากแล้วก็มาเอาไปกางเต็นท์นอนมาเนี่ย โอ้นักท่องเที่ยวมา
มาแล้วคำ แถวนั้นก็มันเป็นตาอันนั้นอยู่คำมัน เป็นภูเขาเป็นพะเลอท่ายแถวนั้น
เออเขาว่า พวกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่
ขนาดค่อยอยู่ค่อยยังไม่ได้ไปท่ายคักเลย
โอ้ยคักว่างแล้วท่าน
ว้ายน้ำคือแห้งแล้วสะ
โอ้ยตายหาเลย
โอ้ยว่าอยู่แต่บกพี่แล้วขนาด
ฮะ
ตึงยัง
โอ้ยตายหาเลย
โอ้ย
นี่แหละ
ปุ่นได้เบ็ดเจ้าหน่ะเทิงปุ่นได้
ฮะ
ของค่อยได้นี่น่ะ
อ๋อไม่ได้กินแล้วนะนี่เชีย
เออ
แต่ว่าตึงยังอยู่นี่
ขณะขี้เยอะก็ยังเหลืออยู่
โอ้ยเจ้าหัว
โอ้ยใส่เบ็ดอยู่ในโพน
เจ้าหัวขวัญเขาเนาะ บ้าแล้วเหรออยู่พี่แหละ
เอออันนั้น
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
โอ้ย ใส่เบ็ดอยู่ในโพนหมดแล้วนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเห็นห้อยกบอยู่ได้ล่ะนี่มันเยอะมากินเบ็ด
บอก
อืม
ของกันไปยุ่งเรื่องว่าง
ไว้ของเจ้าก็อยู่แต่โพนนั่นละนั่นละ
พูดมือ
พูดแล้วคือก่อไผ่หมดแล้ว อืม
พูดที่เดียวของกัน
เออโพนคือเดียว แต่เทิงหมดละน่ะ เทิงพูด
ฮะ
ยับไปอี
โอ้ยเดี๋ยวหาเก็บไปเห็นเนี่ย
เฮ้ยมันก็มีเห็นแล้วอยู่โพนมันได้เฮ้ยยันมีหมานอยู่มันนี่
นี่ตรงนี้ก็เชื่ออยู่
ซื้อแท้
มันไปเชื่ออะไรนี่ป่าไป
โย่ มันก็มีแหน่แหละ เชื่อได้
เชื่อละ
เออ
อยู่ห้วยมง
แม่น
โอ้อยู่นี่ป่ะนี่
สิเด้อ
นี่เบ็ด
เอ้า
ฮัก
ชายหาด
หัวมาแล้ว
ฮะ
อ๋อมันมีแม่นของเขาอ่ะนี่
เมื่อ
มีแม่นอัน
แม่น
มีแม่นบางดำ
เบิ่ง
มีแม่น
บ่มันจะเก่าบ่
อืม มีแม่น
หอยของเฮาเด้ซะ
จักนี่วะ
เอ้าเฮาก็ซื้อนี่ได้
เออชื่อละ
เฮาซื้อนี่ได้
เออนั่นชื่อละ
มันมีแม่นบ่ตัวนี้
ฮะมีแม่นเบิ่งขั้นมันแน่เนาะ
แม่มันเป็นของเพื่อ
ขั้นมันมีแม่นวาง
โอ้คันมันมีกลม
อืม
อืม เหียแล้ว
ขั้นเบ็ด
ฮะ
ที่เหลือขั้นเบ็ด
มันเหียแล้วมันถอนละมั้ง
เข้าแล้วญาเสียบแห้งญาเสียบแห้งไม่ได้ได้ญาเสียบเลิกไม่ได้ได้ โอ้แม่นเถิงถอนเถิงบ่
อืม
กันเชื่อมงนี้บอกว่า เชื่อมงนี้บอกว่า
เอ๋ เชื่อนี่แล้ว
ฮะ
เชื่อนี่ละ
แม่นบอก
เออคำห้อยเฮามานี่
แล้วมันไปที่เหลือเบ็ด
<laughs> มันก็ถอนไปแล้วเนาะ
ตัวใหญ่ที่บ่ปะ
โย่เดี๋ยวมันได้ถอนมันตีงแล้วมันก็ตัวใหญ่แล้วเนาะ ปรากฏไง
มันถอนตลอดเนาะถ้ามันติ่งตลอด
เออ
ขยับออกเถอะ
เออกระโดดไปกระโดดมาเยอะๆมันก็ <laughs> ดอนปึ้งแหละ
โอ้แม่นความเท่า
อืม แต่บางทีมันห้องอยู่แถว
ฮะ
บางทีมันห้องอยู่แถวห้วยเนี่ย โอ้เบ็ดถอน หายวับเลย
แม่
หาไม่ได้แล้วแถวนี้นะมันไปแล้ว
ไปเนาะ
เออ
ป่าอยู่นี่คือสงสัยมันเอาเบ็ดมาค้างอยู่นี่ก็
สิเด้อ
มันติ่งอยู่เมื่อกี้
แม่นบ่ เบิ่งมันหนู เห็นมันติ่งเพิ่งบ่
ติ่งเมื่อกี้นี่
นี่แม่นป่าเจ้านี่บ่ติ่ง
แม่นมันอยู่ท้องพุ่น
บ่
บ่ ไม่ติ่งมันไปเลยวะ ผ้าเบ็ดไป
เออเนี่ยหาคักหลาย
หาได้
นี่นะครับโอ้ใส่เบ็ดอยู่ในโพนน้ำแห้งปะ
เบ็ดคันนั้น
มัน ลงผ้าไปแล้วล่ะ
มันนี่ตัวน้อยอ่ะมันตัวใหญ่มันเลยเลยอยู่มันเลย
เออ
ตายแล้วบอก
ไงเบิ่งมาหนู พูน่ะหมานแล้วเฮ้ย พูน่ะพอปิ้งแล้ว
ตัว ตัวเบลอเลย
โอ้ยหลุด
ตัวเบลอเลย
<laughs> พูน่ะ
เออเห็นไหมอ่ะ
เอ๊
เห็นไหมอ่ะ
โอ้ฝีมือใส่เบ็ดอยู่ในโพนก็ถูก
ฝีมือฝีมือ
<laughs> เออ
ฝีมือ ว่าถ้ามันมีรุดมีอันนั้นเนี่ย
เออ แต่มันมีรุดกระทือเอ็นอีนั่นแหล้ว
ไม่ใช่สายแบตก็คือซ้ำนี่
อืม
คันปรากฏตัวเฮาแขนนี่ก็เรื่อยๆอยู่มันเด้
เดี๋ยวมันไม่อยู่แล้ว
นี่ซ้ำปลาช่อนตัวนี้ก็ยังเยอะ เยอะหาดล่ะ
แม่น
ซ้ำน้อยซ้ำนี้ก็เยอะหาด
เฮ้ยเห็นถือตัวใหญ่เห็นว่ามันอาหาดไปแล้ว ตัวใหญ่
เบ็ดไม่ไหวต้องจัดการทราย
โอ้ไม่ได้เอาอันเซอร์มาเนาะ
ฮะ
เอาอันนี้ห้อยไว้แล้วบ่
โอ้ย
อืม นั่นแหละ
เกาะโหมันเกาะมองนี้มัน
เออ
ต้องเปลี่ยนเบ็ดใหม่ว่างเลย
เออ
จังจะได้กิน
อืม
ไม่เปลี่ยนเบ็ดไม่ได้กินเนาะ
เออมันหลุด <laughs>
ไม่ได้ถุงมาวะ
เออเอาเกาะใช่เลยไหม รู้ผลึกกัดมันน่ะ
แค่คนเลยแล้วคำมัน
โอ้
คำมันดู ไม่มีตายได้แอกแอกอยู่
ก็ ก็มันละอันหักนี่ก็มันได้ตัวอื่นมากิน เจ้าเคยว่าเชื่อตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งมากินแล้วโอ้ยได้สอง
แม่นบ่เฮ้ย
เออ
ป่าเชื่อเลยแล้ว
เอาปลาคอตัวใหญ่ มันมากินปลาดุกซ้ำนี้ละ
เพิงน่ะ ได้สองเท่าน่ะ
<laughs> ได้สอง
เพิ่งบ่วะโอ้มัน
<laughs> เมืองได้มันมากินเดียว
โอ้
เออแล้วก็ปลาสะแง่งปลาอันกดน้อยมากินก็ อันนั้นก็มากินคือเดียว
โอ้
มันก็ได้
โอ้ยว่างหาต้องหาเบ็ดใหม่ว่างเลย เบ็ดท่านได้เบ็ดใหม่เท่าเอ็ดเบ็ดไว้นะสัก เบ็ดขั้นใหญ่ๆเฮ้ยไป
เออหมดแล้วแบบนั้นละ นั่นน่ะ หมานแล้วโห
จักหลังแล้วนี่
เฮ้ยได้สี่หนึ่งหอย
แปด
แปดอาจจะมีครบอยู่
เหลือแปดเก้าหลังเหลือแปดเก้าหลัง ยังมีครบที่เท่าเอาอยู่
ใช่
เบ็ดมันเยอะไม่ซื้ออีแล้วเบ็ดมัน
ทั้งปลา ทั้งปลาดุกปลากดไหน
เพราะว่า
ปลาลาด
ถ้ามีเยอะไม่ซื้ออีเบ็ดมัน
เออซื้อกันตัวใหญ่มันก็ไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้
มันก็เลย
ตัวซ้ำนี้
เออตัวมันมีแห้งมันนะ
ไปที่เลือกนี่บอก
เออไปนี่แหละ
แม่นบอก
แม่น เฮ้ยแม่นบ่ฮะแม่นไหนเนาะเออขึ้นไปหาละนะ
ฮะ
ไปหาละ
ขึ้นเลยไปซื้อ
เออไปหาละ ไม่ได้ซื้อหรอมั้งซื้ออยู่บ่มึงนี่
อ่า
ซื้อบ่
ไม่ลงมาเบิ่งสักก่อน
บ่
เข้าในรักซื้อคือเข้ามาซื้อ
เนาะ ซื้อน้ำเดียว
เออ
อืม
ไม่ลงมองเลย
นี่มันมีถือถือแต่ป่าตอง ไปหันละ ไปหันละ
แม่นบ่
เออตกได้ไปพี่นะ บ่ลืมลงทุนได้ โอ้ยซื้อซื้อใส่เบ็ดบนโพน
คือแต่ป่า
ใส่เบ็ดบนโพนฮะมันก็แบบนี้แหละ
คือแต่ป่าตอง
อืมนี่น่ะ นั่นน่ะมันละถือเผือฮะ ใส่เบ็ดบนโพน ปึ๊บ
แล้วเข้าไปที่เลิกกัน
พี่ขึ้นเทิงพี่
ขึ้นบ่
พี่ ว้ายเห็นไปหันได้ก็ไปหันแล้วไปได้อยู่ ไปได้นี่
น้ำแห้งแล้วบ่
เออ
บ้านนี้นะน้ำมันแห้งอยู่บ่
มันก็อยู่แบบนี้แล้วซ้ำนี้ละ
ซ้ำนี้เนาะ
เออ
โอ้ยซ้ำนี้โอ้ยอยู่ได้เบ็ดมาเลย เบ็ดง่ายๆ
มันก็ซ้ำนี้เลย
เอาขั้นที่เลยเนาะ
ไม่คันมันก็
เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่กันน้ำซ้ำนี้บ่บัด
เออเห็นฝนมีโตอีได้
เออ
เห็นฝนตก เห็นฝนตกอีมันก็หลายกว่า
โอ้ ไอ้ที่โต๊ะกูเนาะอันน้ำนี่เนาะ
<laughs>
โอ้เท่สันนี้ เอาเบ็ดบักง่ายแน่
โอ้น้ำแห้งแล้ว
โอ้ยวะ นี่เป็นน้ำทั้งหมด
หืม ไม่น้ำแล้วคำ ตามห้วยตาม
ตรงนี้เนี่ยลงมาอยู่
ฮะ ไม่ได้ลงไปปุ๊บ
มีลงบ่มึง
มี
แม่นบ่
แม่น ลุยน้ำลุยโคลน
ตรงนี้เดี๋ยว
ตรงนี้เสื้ออยู่
เสื้ออยู่
เสื้อ
เออต้องเสื้อหรือว่า
เสื้อ
นี่
เสื้อพี่คุณอ่ะ
ขั้นเบ็ด
ผู้ ผู้ ปลาเหล่าผู้
ล่างเดียวเหรอ
หลังเดียว ซองละมั้งเห็นเนาะ เจ้าซื้อบ่นี่
แต่ว่าไปเสื้อมีอะไรนะมึง
เจ้าได้ซื้อ
เสื้อมีอะไร
ซื้อค่อยเห็นอยู่คือเดียวเนาะ
เลย
เออแล้ว เดี๋ยวนั้นละค่อยซื้อมั้งนี่ อึ๊บ โอ้ย มันบ่หมันเลย
เบิ่งดู
ฮะ แถวนั้นนะลงไปเบิ่ง
มีได้
บ้าเจ้าเป็นผู้ซื้อ
แม่นบ่
แม่นค่อยซื้อนี่ก็ซื้อ ค่อยก็เฮาก่อไผ่เจ้าก็สิซื้อหั่น
เบิ่งบ่ จื้อบ่ครับ
จื้อแท้
โอ้มีเงินอันนั้นบ่
ฮะ
มีเงินขั้นเบ็ดบ่
สิเด้อ
แม่น
เอออันนี้ก็หอม ง่าย ตั้งกล้องไว้
ขึ้นมาแต่หง
นั่นนะเฮ้ยที่อีแล้ว
ขึ้นมาแต่หงกันวะ
เออมันจะปลาดุกเนาะ
โอ้ย ปลาดุกน้อยเฮ้ย
เออน้อยก็
ซ้ำในร้านมันยังอยู่น่ะเบ็ดอันนี้น่ะ
สิเหลือ เบิ้ง
นี่
นั่นพุ่นน่ะหมานแล้ว โอ้ซ้ำนี้เนาะมันยังอยู่เนาะ
อืม เบ็ดอันนี้ได้ปลาขนาดนี้ละ
เออ แม่
ตัวห้าวแห่นมีอยู่
เอ้ยมีอยู่แล้วหัก
เบ็ดอันนี้น่ะ
อืม ฮะน่ะหมานแล้ว เสื้อแต่พ่นก็ถืออยู่เนาะ โอ้
<laughs> มันอยู่ได้ว่างเอ้ยนี่นะ มันอยู่ซื่อๆ
มันบ่ โอ้ตัวใหญ่มันมีอยู่เนาะ
มีอยู่ตัวใหญ่มีอยู่มีแต่ขนาดนี้ละ
อืม
เบ็ดนี่นะไม่ต้องเอามาเชื่อเลย กันว่าเชื่อเดซ่าก็เห็นบ่
อืม
เชื่อขนาดเชื่อเดซ่าก็ยัง
ยังหักดิ
ยัง
ได้กินแต่ตัวน้อยๆนี่แหละตัวน้อยๆก็เถอะ
ที่ไม่อยู่ตัวใหญ่เนี่ยวะ
อืม มีอยู่แล้วเบ็ดมันมีอยู่ เบ็ดมันหัก
ป้าก็ต้องคุยเนี่ยจบดี
ไม่เขามีเขาเจอได้ เขาก็เขาเจออย่างอื่นพุ่นแหละเนาะ
เจอแนวนั้นแล้วคิดแต่แนวเดียว
ไม่
คิดแต่แนวอุบาท
คำผู้ชายเฮ้ย
คิดแต่แนวอุบาท ว่างว่าง
ฮะ
เอาเชือกมงเลยนะ
ผู้ เจ้าผู้
ใช่หรอ
คอยผี
บอก
เจ้าผุน
ต้องการนี้พี่
เออ ของคอยน่ะมัน มีคอยหมา <laughs> เอ้ยมันมันว้าวไปก้อนแล้วมันยานเฮ้ย นั่นน่ะมีแต่เบ็ดโคโลอยู่ผู้ซื้อแต่บกเฮ้ยผู้ ใส่เบ็ดบนบก
คิดแต่บก
เออ
นี่ระวัง
ฮะ
นี่แล้ว
เอาถือดูเถอะ เบิ่งมึงหนู
นี่
โอ้โห โอ้พุ่นน่ะ โอ้โห พุ่นน่ะ
นี่แล้วว่าง
มา <laughs> ที่นี่ โอ้โหใส่บนบกก็ถูกนะนี่ป้า
<laughs> ป่าทื่อตามบกเว้ย
เอ อ โอ้ พุ่นน่ะ
ป่าทื่อตามบกเว้ย
อืมมันถูกบนบกเลยนี่
มื้อนี้ก็เราไปซื้อเบ็ดเอ็ดเบ็ดใหม่ เบ็ดเบ็ดเบ็ดแบบว่าเบ็ดเออมันเบอร์เบอร์อันนี้เบอร์เหรอวะ
หืม อืม
ต้องเบอร์ใหญ่กว่านี้นะวะเนาะ
เฮ้ยเบอร์เบอร์สามเบอร์สี่แล้วมั้ย
อืมโอ้ได้แกงใช้ผักหวานแล้ววะ
อืม
แอนแกงใช้ผักหวานแล้ว
แกงใส่หน่อไม้ส้มนะ
อืมแกงหน่อไม้ส้มแกงผักหวาน
สามตัว
โอ้
โอ้มันคนเดียวมื้อนี้
โอ้ที่แต่ผู้เดียว
เอ้ยคุณน่ะ
เก่ง แสดงว่าใช้ได้อยู่
เออใส่ได้อยู่
ฝีมือยังใช้ได้อยู่
ฝีมือใส่ได้อยู่
ห่างไปเหิ่งแล้วก็ยัง แม้มันถ้ามันไม่อยู่ในน้ำน่ะ
อืม อืม
โอ้ดินถ้ามีถ้าไม่อยู่ในน้ำได้ผลือมากัดมัน
เออ
หมดบอก
แม่น พวกมดพวกคนครบหมดแล้ว
อ่าโอเค
อ่าไป
ได้แกง
ไปครับยามไปต่อ ยังไม่หมดอยู่นะ
เออ
ฮะ
เข้าได้สักหลังแล้ว
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรกัน
เจ็ดแล้ววะ มันค่อยได้สะ มันค่อยก็ หนึ่งสองสามเว้ยเจ็ดคือเดียวได้
เจ็ดสิบ เจ็ดกับสิบสี่
สิบสี่
สี่สี่เฮ้ยหรืออีสามหลังหนึ่งไหนบ้างกัน
บ่
อืม
ไม่สามหลังยักอยู่มังเลยแล้ว
นี่แล้ว พี่
หือ
มันจะได้ตรงนั้น
หือ เจ้าเอาแล้วบอกมังนี่
เออกันฮะ
เจ้าเอาแล้วมังนี่
กันเชื่อหันแล้วกันมินลงไปซื้อกันเชื่อมงมันถึง
ค่อย ค่อยลงซื้อค่อยมองค่อยพลาดนะโอ้ค่อยไม่ได้ซื้อนะพลาด
กันเชื่อมงนานถือมงนั่น
เออค่อยพลาดแล้วก็ค่อยกระยา
เออ เหม็นเชื่อไม่ได้มง
อืม
น้ำมัน
อืม
เหลือสามลุ้นสาม
แม่ ลุ้นสามไปลุ้นต่อนะครับ
ลุ้นสาม
เฮ้ยใส่บนบกก็ถูกอยู่
ได้สามแต้มแล้ว
เออฮะไม่ต้องไปทกเนี้ยวันนี้ซื้อแต่บกเลย
โอ้ยมดบ้านนี้เสือจะมดแล้วสิ บนบก
<laughs> ไปลุยกันต่อ
ฮะ
เบิ่งมโนป่านะ
โอ้
พูน่ะพูน่ะพอพอแกงแล้ว
โอ้พ่อแกงแล้วเนาะ
พูน่ะ
ได้โม่ใหญ่ซื้อเก็บผักหวานมาซื้อเนาะ
อืม พูนหมานละสามตัวแล้วไป
สามตัวฮะ
เออ
ในกุ๊กเก็ต
เบ็ดถอนไปสองหลัง
เน็ตถอนไปสองหลัง
เบ็ดหักไปหนึ่งหลัง
ไม่รู้มันเอาไปไหนอะ
นี่ <laughs> มันเอาไปในห้วยหมดแหละ
มันเอาไปห้วยเลย
เออ
อ่า
มันก็เอาไปหาใส่ต่อ
ซ้ำนี้เนาะฉันมาเมื่อแรงคำเป็นซ้ำนี้คือแสดงว่าอันนั้นถ้าเขาลงไปเชื่อพูนฟ้าฝนตกเขาเอาไม่ได้เลย
เออ เอาไม่ได้แล้ว
ต้องทาเธอมันอันนั้นถูกไหม
เออถ้ามันแห้งมันก็
รุด
หลุดไปหมดแล้ว
มีรุดมีรุดเนาะถ้ามันได้น้ำมีรุดมันเบ็ดบักไง
ไม่หลุดนั่นแล้วมันตีง
มีรุดละคันที่มันถอนนะ
อืม ท่านตัวนั้นก็ถอน
ฮะ
ตัวค่อยตัวพุ่นกันไม่เห็น
ไม่เห็นบอกว่า
เออ
ได้อยู่ป่าป่าได้อยู่ว่างไหม
อืม
มาซื้อนี่มาซื้ออันน้ำเนี่ยนี่ได้เลย
เออ ไว้มันยังมีแหงป่า
ไปซื้อเลยเหรอวะ
<laughs> ไป